วัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องมิวสวัสดีครับ ไหนน้องมิวอยู่ไหนน้องมิวเห็นตัวเองไหม สวัสดีครับ น้องมิวชิกเองครับ น้องมิวชิกตื่นนอนแล้วครับ ใช่ไหม ผมตื่นนอนแล้ว พี่น้องสามีแวะมาเล่นน้ำน้องมิวหน่อยหนึ่งเนาะสามีเข้ามาซื้อของอยู่ในเมือง ซื้อของครบแล้วพี่น้อง แล้วก็มาเล่นกับน้องมิวก่อนนะครับ น้องมิวจะไปเที่ยวไหนครับวันนี้น่ะ ไปไหน บืนบืนกับน้าหมีไหม ไปบืนบืนไหม บืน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  น้องมิว เย้ เย้ ตาเอ๋ อุ๊ยรถมอเตอร์ไซค์ใครมาเนาะ มอเตอร์ไซค์ใครมาเนาะ มอเตอร์ไซค์ใครมาเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่น้องเพิ่นแนมหาเสียงแม่เพิ่นล้างขวดนม แม่ล้างขวดนมให้น้องครับ เรียกแม่นางสิ แม่นาง แม่นางครับ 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 แม่นางครับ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  แม่นางครับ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  ไหนมีจกจกไหมครับวันนี้ มีจกจกไหม จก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  มีตุ๊กแกไหมตุ๊กแกร้องยังไง ตุ๊กแก ตุ๊กแก อะตุ๊กแก ตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแกตุ๊กแก อ่าตุ๊กแก อ่าตุ๊ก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 แก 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 อ่าตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก น้องมีคนคิดดื้อ น้องมีคนคิดดื้อ น้องมีไปขึ้นเด้งดึงไหม ไปขึ้นเด้งดึงไหม ฮะไปไหมสไลเดอร์ ขึ้นสไลเดอร์นุ่มๆวาย วาย โอ้ว้าว โอ้ว้าว หุย อุ้ย อุ้ยตกใจอุ้ยตกใจหมดเลย เสียงอะไรเนี่ย เว้ยน้าหมีตกใจกลัว ไม่กลัวเสือน้อยจังเลย โอ้ยกลัวเสือน้อยจังเลย อุ้ยตกใจหมด ตกใจหมด ว้ายพี่น้องเสือน้อยพี่น้อง ไอ้เสือน้อยนี่นี่ อุ้ย อุ้ยกลัวไหมครับ กลัวไหมครับ ว้าว ฮาว้าว กลัวเฉือน้อยไหมครับ อุ๊ย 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 เก๊กอุ้ยตกใจหมดเลย กิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊ก เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะ อุ๊ย อืม โอ้โห อืม เอ๊ะเอ๊ะ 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 ตุ๊กแก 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 ไหนไหนน้องมิวมีตุ๊กแกไหม มีตุ๊กแกไหม จุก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  จุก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  อุ้ย อุ้ย หาแม่ครับ อันนี้อันนี้ อันนี้ <laughs> ฟันกะ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ฟันออกแล้วครับสองเล่ม เล่มหนึ่งออกก่อนเล่มหนึ่งออกที่หลังไหนโชว์ฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อยไหนไหนฟันสวยอยู่ไหน น้องมิวดูฟันหน่อย แนมตามแม่พี่น้อง แนมตามแม่มองตามแม่ กุ๊กกูกุ๊ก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  ไหนน้องมิวสิกอยู่ไหนครับ น้องมิวสิกอยู่ไหนครับทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ ทางนี้นี่น้องมิวนี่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  ตะเอ๋ ตะเอ๋ ปุ๊ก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  ปุ๊ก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 ปิ๊ก ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก แต่ใช่ไหม แต่ใช่ไหม หนึ่งสองสาม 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 เต็ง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  เต็งเต็งเต็ง อืม ไม่ทำของน้าหมีนะ ไม่ทำของน้าหมีนะ นี่อะไร อืมอืม ว้า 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 กับแก่ กับโกกับแก่น้องมิวขับรถยังไงน้องมิวขับรถยังไง บืน บืนบืนบืนปุ่น อ่ะบืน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 ปุ่นปุ่น ปุ่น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  น้องมิวกิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กจะเอ๋ ติ๊ดติ๊ด โอ้ยตกใจหมดเลย กิ๊กกิ๊ก เอ๋ อุ้ย ใครตด ใครตด อุ้ย ใครตด
ไม่น่ามีด้วย
ว้ายกระเป๋าใครครับ
ไม่น่ามีด้วยกระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าใครครับอุ้ยหล่อจังเลย
เดี๋ยวนี้
กระเป๋าหล่อนาเกียวซื้อให้ครับผมชอบมากเลย ชอบมากเลยเอาน้องมิวพายก่อน
ไม่อมเด้อไม่อมเด้อ
พายก่อนน้องมิวพายก่อนเอดูเอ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  เอเอเอเบิ้งน้ำมีพายให้นะเบิ้งน้ำมีใส่ให้นะ น้ำมีใส่ให้นะ ว้าย ว้ายดีใจจังเลยครับ อันดีใจจังเลยครับ
เอาใส่แขนข้างนั้นน่ะ
ชอบไหม ฮะ
ใส่แขนข้างคุณ แขนข้างนั้นขึ้นเลย
ทางนี้ เอ๊ะเอ๊ะเบิ่งในลูกนี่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 เอ๊ะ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 
หล่อใส่กระเป๋าแล้วหล่อ
ว้าย
อย่าปูดอย่าปูดฝนที่ตก
ว้าย พี่น้องเบิ่งน้องมิวโชว์กระเป๋าหน่อย กระเป๋าหล่อครับผมชอบมากเลย
กิ๊ก
จะเอ๊ะ
กิ๊ก
จะเอ๊ะ
อีกะมันอยากลงเบิ่งว่าหันหลัง
อุ้ย อุ้ย กิ๊กกิ๊ก จะจะเอ๋
ว้าว
ชุดน้อยหรือว่านี่เนาะ ชุดน้อยแล้วผมโตครับ ผมโตเป็นบ่าวแล้วครับเป็นบ่าวแล้วครับ
ไป ไป
พี่น้องน้องมิวได้กระเป๋าใหม่มากมากนาเกียวซื้อให้เนาะ
เกียวซื้อ
เดี๋ยวน้าหมีจะ
ครับเอาดีผมหล่อแบบ
ให้อันขวัญกระเป๋าน้องมิวเด้อ
ไม่เอา ไว้ให้น้าหมี
ให้ขวัญกระเป๋าน้องมิวครับ พี่น้องเอ้ยเพราะเพราะว่าอันน้องมิวน่ะเป็นพระเอกช่องได้เข้าคลิปกับน้าหมีหลายเทื่อแล้ว ก็เลยว่าอันที่ให้ค่านมน้องมิว
โอ้ยเอาหลายเอาสองร้อยก็พอบ่บ่บ่
บอบอให้น้องมิวไปเลยห้าร้อย้
โอ ยเอาสองร้อยก็พอ
พี่น้อง เพราะว่าอันสาวมีนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิป
โอ้ ยน้าหมีค่ะ
YouTube นะบ่แม่นว่าได้เดือนต่อเดือนได้ แม้ว่าสะสมมาเทื่อละอ่าสามสิบปลายเหรียญสี่สิบเหรียญเนาะพี่น้องเพื่อที่ฮอดครบร้อยเหรียญเนาะสาวมีก็หาก็ครบร้อยเหรียญพี่น้องเพิ่นนั้นชำระมาแล้วเนาะมื้อนี้ก็สิมาให้ค่านมน้องมิวพี่น้อง นี่เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าพอดีเลยพี่น้องเอ้ยแฮกหมานกระเป๋า
โอ
ชอบ้กระเป๋าจังเลยนี่นะอันนี้
ย ขอบคุณครับน้าหมีค่ะโอ้บอกว่าเอาสักสองร้อยก็ย่าให้หลายหลาย
อันนี้น้าหมีให้น้องมิวนะครับไม่เป็นไรครับ ให้น้องมิวไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ให้น้องมิว
ตาพี่น้องตา
ให้น้องมิวไว้ซื้อมัมมัมนะ น้องมิวยังกินหนมไม่ได้ ถ้ากินหนมได้เดี๋ยวน้าหมีพาไปกินหนมนะ
โอ้ ยเองมากระเป๋ามาบัว
ไปพี่น้องพูดจักเด้อนะป้า
บ้า ญาติแล้ว
ป้ากลับเลย
บ้า
พี่น้อง
เอาใส่กระเป๋าไว้ลูกเอาใส่กระเป๋าไว้เอาใส่กระเป๋าไว้อะ
หน้าเพื่อนนะ
เอาใส่กระเป๋าหนูไว้นี่น้องเกียวก็ให้ตังค์ครับนี่น้องมิวมีตังค์นะนี่
อ้าวจักความ ป้าเอ้ยนางหน้าเพื่อนนะ
อยู่ในกระเป๋านี่เออ อ้วนแบบหูความเลยเฮ้ย
ว้าหูจักอีก
ไม่ดึงเอาลูกมันจะขาดเดี๋ยวหนูจะอมเอาใส่กระเป๋าไว้
เอาไว้ซื้อหนมนะ เอาใส่กระเป๋าเลยลูกเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเออนะ
อุ้ยบุญเอาใส่หัวบุญ เอาใส่หัวบุญ ใส่เป๋าไว้ลูก
ใส่กระเป๋าไว้
ใส่เป๋าไว้ ไป
เอะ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 
เอะเอะเอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวให้แม่พาไปล้างมือนะ
ขอบคุณครับน้าหมีก่อนขอบคุณครับน้าหมีครับ ขอให้น้าหมีทำ YouTube ปังๆเฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคัะ
ขอบคุณคร บ ขอบคุณคร
ขอให้สุขัภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะน้าหมีค่ะ
บ ขอบคุณครับ เออขอบคุณครับ
ขอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะงวดนี้นะครับ
โอสาธุพี่น้อง
เอ้ย
ดวงใครดวงมันเนาะเรื่องหวยก็ได้ รอลุ้นพี่น้องเอ๋ยงวดนี้ค่ะ ใครจะได้เป็นเศรษฐี ใครจะได้เป็นเศรษฐีใหม
ขอให้พี่น้อง
่
เอฟ ซี ถึงรางวัลใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ
แน่น เนาะ โอเค โอ้ยกระเป๋าตึงเลย ตังเต็มกระเป๋าเลย ตังเต็มกระเป๋าเลย
หมานหมานกระเป๋ามาหมาน
พี่น้องเอ๋ยคือนอกกระเป๋านี่ น้องมิวชอบ อันนี้ตัวอะไรครับ
เมื่อวานนี่ตอนแรง
ตัวอะไร
เสียวออกก็เสียวออกไปเห็นเพียงพี่น้องที่ว่าอาบน้ำเอ๊ะเอ๊ะเพิ่นบอกให้เอาออก
อืม
กระเป๋าเพิ่น
ผมชอบครับ
มันไม่นางอาบน้ำแล้วไม่นางก็เอาใส่อันให้เพิ่นเพิ่นก็พายอยู่หันแหละพายเล่นเพิ่นก็บ่ได้ดึงบ่ได้หยังออกนะ
อืม เฮ้ยอาชิว
เจ้า
อาชิว อาชิว
เฮ้ย
อุ้ย
แบบนี้
มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมือเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะสามีเข้ามาซื้อของอยู่เมกะโฮมพี่น้อง
เออ เอา มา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  มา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 
ซื้อเป็นพวกข้อต่อท่อ พี วี ซี อะไรข้อต่อพีวีซี
ไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่ง no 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 no
สามีเตรียมซื้อเมื่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใกล้ๆนี้สามีน่าสิได้เมื่ออันเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดงานเพราะว่าสร้างเพิ่นเข้าหน้างานแล้วพี่น้อง
no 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 ไม่ไม่
สามีก็มีความตั้งใจว่าอยากให้เพิ่นตั้งแทงน้ำเลย ก็เลยซื้อของเรียบร้อยแล้ว
กิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ก็เลยแวะมาหาน้องมิวครับ
คิดถึงน้องมิวน้องหมี
พอดีเลยเงินเดือน YouTube ก็หาก็ออกนี่แหละพี่น้องตั้งแต่ดนแล้วเพราะว่า
โอ้ยได้หลายกับใครพี่น้องเอ้ยไม่น่าเลยบอกให้เอาให้สองร้อยก็บอกอ่า
มันบ่ฮอดร้อยเพิ่นก็บ่สำระนะพี่น้องหาก็ฮอด
มันจะเอาอะไรมันจะเอาอะไร
พอดีให้พระเอกน้องมิว
เอาเอา มันจะเอาอะไร
พอดีเอ้ยนางก็สิไปรับอันพี่เพชรพี่น้องเอ้ยอยู่โรงเรียนเนาะสามีก็สิ
โอ้ยฝนตกเอา
ซื้อของซื้อกับข้าวแล้วก็สิกลับแล้วพี่น้อง
น้องมิวก็สิไปเปย์พี่เลยพี่น้องนี่
ปะปะปะ
พี่เห็นนี่พี่ต้องเอาเลยหนึ่งร้อยบาทนี่
ปะปะ ปะปะ ไปพี่น้องวันนี้เฮาก็สิไปอันนั้นก่อนพี่น้องไปรับน้องเพชรก่อนเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สามีกับเอ้ยนางกับน้องมิวขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องไว้พบพ้อกันในคลิปต่อไปฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สามีด้วยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสบายด
ไปเปย์พี่ โอ้ ย โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับ
ี
สวัสดีครั
บ๊ายบา
บบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย